เจริญเติบโตได้ดีครับพยูง พื้นที่อำเภอบัวใหญ่ได้ดีกว่าชาวบ้านเลย แต่ ต้นสักนี่สู้ไม่ได้ พยูงกินขาด ปีหน้าว่าจะลองเอาเชื้อเห็ดมาลงนะครับ นี่ระหว่างร่องก็ หว่านข้าวก็พอได้ครับดีกว่าปล่อยให้มันโล่งๆ กว่าต้นไม้จะโตอีก2 ปีน่าจะลงได้อีก พอเกี่ยวข้าวเสร็จว่าจะปลูกมันน้ำมันกำลังราคาดีนะครับ ก็ว่ากันไป